うまいね。お母さんうまいよ。すごいね、これ。好きですか？おー。シーバス。สวัสดีนะหน้าที่มาขายอยู่หากินทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ออกไม้มากับ ค่ำอีกแล้วครับบ่ายสามกว่าแล้วครับมาสองคนกับพี่โย เป้าหมายเฮามื้อนี้ก็ สิมาหาตกกุ้งล็อบสเตอร์นะครับ บ่รู้ว่าสิมีโตบ่มีโตเนาะ พูดนะครับต้องเข้าไปตกข้างในพูน อันนี้มาชมบรรยากาศกันครับนี่ ได้บ่เนาะพ่อใหญ่ ตกตกกับปลาอหย่างตกอยู่ใกล้ๆนี่ ไปครับพูนเป้าหมายเฮาอยู่พูนครับ ต้องย่างไปอีกครับนั่นน่ะ โอ้สุโกย คนญี่ปุ่นมันตกปลาครับเตะลายแล้ว อ๋อฮิโรเมะหมดすれたのヒロメじゃヒロメじゃないですか。ああ。 <laughs> うまいね。 <laughs> お母さんうまいよ。โอ้すごいไปเอามีหวังแล้วเฮา พอมีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้ว พอมีลุ้นแล้วครับโอ้ยพอคนญี่ปุ่น ตกได้ปลาพอดีว่างเดี๋ยวนี้ นะครับ หมายเฮา มาหอดแล้ว พูดละหามองกันครับ มองว่างๆ โอเคโอเคครับนี่ไม้เฮาสิลงตกแถวๆนี้แหล้วครับนั่นน่ะโขดโขดหิน อ่ามาเบิ่ง วิธีมัดเบ็ดกับ เหยื่อที่ใส่นะครับ เหยื่อที่ใส่ เนี่ยครับ พี่โยเอิ้นอิโซเมะ อิโซเมะภาษาญี่ปุ่น มันคล้ายๆขี่ทักแท้บ้านเฮา <laughs> ขี่ทักแท้บ้านเฮาคักเลยนี่แต่ นี่เขาเอาไว้ตกทะเลโดยเฉพาะเนาะ คล้ายๆไส้เดือนนี่แหละครับผมแต่มันหนักมีขาน้ำครับ นี่เหยื่อที่เขาใส่ เบ็ดที่เขาที่ใส่ก็มี นี่ ที่ผูกเบ็ด นี่ครับมึงพี่โยแล้ว เบ็ด เบ็ดที่ใส่นี่ครับซื้อมาจากร้านครับเป็นเบ็ดตามดวง เบ็ดสามดวง สามดวงที่เนาะติดกันเนาะ เออติดกิบนี่ หัวนี่ นี่เป็นพวงมั้งที่ครับเนี่ยเป็นพวง สองร้อยเท่าไหร่ป่ะ
อร่อย
สองร้อยสี่สิบ สี่แฮกกิ
สองสามแฮกกว่า
ถึงอยู่บ่ ประมาณสามแฮกสามสามสามร้อยกว่าเยนนะครับแล้วก็ตะกั่วครับ ใส่ตะกั่วตะกั่วนี่ประมาณเบอร์สิบห้า หรือยี่สิบก็ได้ครับ แค่นี้ครับ
เดี๋ยวตกง่ายเบิ่ง
นี่ แล้วก็วิธีใส่เงียครับ ขาดง่ายครับขาดง่ายคือขี่กระเดือนดินนี่แหละ
เขาว่ามันตัดหัวมันถิ่มว่า
เออมันกัดมือผมมือนั้น
เขามีเมียสามท่อนครับตัดสามท่อน
นี่ตัดตัดพอดีเบ็ดบอกตัด
พอดีเลย
โอ้ เครื่องบิน โอเค เดี๋ยว
เจ็ดมือบ่ได้มากเลย
ปักเบ็ดเบิ่งวิธีปักครับ
เสี้ยนครับ
นี่พี่โยนี่เซียนแล้วครับ ไปตกประจำครับ <laughs> เกี่ยวเบ็ด ธรรมดานะครับ เกี่ยวพ่อมุมเบ็ดเนาะ
เป็นเลือดตัว
อ๋อ
ขั้นอันนั้นมันสิเลือดเลือดแห้งกว่านี้
อ๋อ
เอบีมันสิเข้ามากินเลือดไปกินเลือด
มันสิกินข้าวเนาะ
กุ้ง
แล้วอีกเนี่ยอีกซุ่มหนึ่งพี่โยว่ามันจะเป็น มันจะข้าวกว่านี้ครับมันตัวใหญ่กว่านี้แล้วก็แข็งกว่านี้เนาะ
แข็งกว่านี้แข็งกว่านี้
ก็เป็นตัวคล้ายๆกันแม่นบ่
มันโตค่ายกันกลมแข็งหัวแข็ง
ตัว เออ แต่ตัวใหญ่กว่านี้เห็นบ่
อ่าเจ็ดมือ เออ
โอเคครับเดี๋ยวพี่โยลองย้อนเบิ่ง นี่มีป่าแล้วมาตก เรามาตกเอียงบ่รู้คือกันน่าจะตกกุ้งตกปลาธรรมดาเนี่ยแหละตกปลาเอง <laughs> โอ้ผมนึกว่าผู้หญิงผู้ชายตัวนี้ <laughs> จิ้มของ คุณลุงครับ นี่ครับก็ย้อนไปน้ำโขดหินเนาะครับนั่นน่ะย้อนลงไป ปกติเขาตกยามเมื่อคืนนะครับ ตกกุ้งนี่ แต่เขากับไม้ยังมาเว้นลองเบิ่ง เห็นคนญี่ปุ่นเพิ่นได้ไปแต้มหนึ่งแล้วครับ โอเคผมมัดเบ็ดผมก่อนมาเนี่ยเดี๋ยวรอ มาตกพร้อมๆกันครับ โอเคครับแล้วน่าก็ ย้อนนะครับตามช่องหินอย่างที่เนาะ ย้อนลงจากเขานะครับถ้ามีโตมันก็ สิต่อเองครับตึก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 หมดเลย แต่คลื่นมันแห้งครับเนี่ยมันย่านน้ำพัดเบ็ดพัดตะกั่วไปของหินครับ ฮะ ยังก็ บ่ <laughs> ยังบ่ตอนเพิ่งย้อนลงไป มีแต้มบ่เนาะหมานคือคนญี่ปุ่นบ่เนาะ เนี่ยเมื่อกี้เราตกขึ้นมาแล้วว่าปลาคุรุไดหลุดเบ็ดแล้วครับดึงเบ็ดแล้วขาดเลยครับตัวบักใหญ่เลยแล้ววะ พัดเบ็ดไปของ <laughs> ของดีเลยวะ โอ้ยตาย <laughs> สายหลีดนี่มันของดีเนาะ โอ้เงียหล่น เงียคือหล่นง่ายแท้ โอ้ฝุ่นเพิ่นได้อีกแล้วคนญี่ปุ่นน่ะ อ๋อได้ตัวใหญ่แท้ ได้บ่เนาะเฮา すごいね <laughs> มีโตครับมีโตแสดงว่ามีโต รุ่นครับรุ่น มื้อนี้ได้จากโตสองโตก็คือสิดี <laughs> เอาโอเคครับก็รอรุ่นไปพร้อมกันครับนั่นน่ะ ที่มีโตบ่มีโต ที่หมานคือคนญี่ปุ่นเพิ่นบ่เนาะ ลองเบิ่งหม้องนี้ครับ คือว่าน้อมื้อนี้น้อ <laughs> ออกไม้ทะเลมาเนี่ยบ่เคยได้โตเลยครับมีแต่พี่โยเลยครับป๊าด อีปูครับนั่นน่ะอีปูบักหลายหนึ่งมัน จับอีปูกลับบ้านซะบ่ บ่ได้ปลาบ่ได้กุ้งเลย โอ้คนญี่ปุ่นมันตกได้กุ้งครับ โอ้เด็กใกล้ เขาตกคือบ่ได้ <laughs> すごいねこれ。 <laughs> อ๋อ <laughs> อ๋อเด็กใกล้อยู่ <laughs> ว้าได้ตัวใหญ่นี่ครับสองตัวเอาตกคือบ่ได้วะเนี่ยมันตกอยู่แถวนี้แหละปะมันตกอยู่แถวนี้แหละกุ้งมันอยู่แถวนี้แหละครับคนญี่ปุ่นเขาหูจักหม่องละเขาจองแต่พวกผมตกบ่ได้เดี๋ยวจะลองมาตกปลาเบิ่งครับบัดนี้ลองตกปลาเบิ่งเนาะเปลี่ยนบรรยากาศมาตกปลาครับนั่นน่ะก็มีทั้งปลาทั้งกุ้งเนาะแล้วแต่สิหมานบ่หมาน <laughs> รอลุ้นครับอ้อปลาอหย่าง
มาแมะ
<laughs>
ตัวการ์ตูนเลยเนอะ
เออซื้อปลาหยังกว่าปลา
กิมามาแมะกิมาแมะ
<laughs>
นั่นเลย
すごい
เบาอีก
かわいい。 <laughs> คนญี่ปุ่นตกเหยื่อปลอมได้ซีแบทครับได้ปลาซูซูกิครับตัวใหญ่นึงสวยนะสุดยอดเลยครับ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานครับすごい。 <laughs> スズキですか？おー。シーバス。ごじゅっこくらい。 <laughs> สุดยอดครับ
ตามตัว
เออตอนเมื่อวานแหก็ได้โตเท่านี้แหละ <laughs> โอ้สุดยอดมานี่หลีคนญี่ปุ่น <laughs> เขาเขากินที่ได้กินแห้วครับมื้อนี้โอ้ยโอ้มันได้แล้วดิพี่นะเด็กใครมีเต้เนี่ย <laughs> ダメか。 <laughs> โอเคนะครับนะตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่ล่ะหาโมงหาโมงหาโมงครึ่งแล้วครับผมก็ <laughs> บ่ได้แต้มเลยครับมื้อนี้ครับบ่ว่ากันเนาะครับนะนะ <laughs> ก็พานานามาชมบรรยากาศครับคนญี่ปุ่นเขาตกปลากันครับ <coughs> คนญี่ปุ่นเพิ่นก็ได้แต้มโอ้หลายครับมีแต่คนมันๆแต่ผมหักกับพี่โยหักบ่ได้ปลาเลยครับมื้อนี้ โอเคครับ ก็พานานามาเบิ่งวิธีการตกกุ้งเนาะ มาเบิ่งว่ามันตกจั่งใดจั่งใดนะครับผม ใช้เหยื่ออิหยังตกเนาะ ครับมื้อนี้ก็พามารับชมบรรยากาศครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งใดก็สิมาแก้มือใหม่ครับนั่นน่ะ ออกจากบ้านมาก็บ่ายสามกว่าครับ <laughs> มื้อหลังก็สิมาแต่เช้าครับผม โอเคครับผมนั่นน่ะ